มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ทุกๆคนที่กำลังติดตามทางช่องของเราร้านนี้เป็นร้านขายช่องนี้เป็นช่องที่ขายกางเกงยีนลีวายมือสองขายเฉพาะรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านไหนมีความชื่นชอบผมก็รบกวนฝากกดติดตามให้ช่องให้ด้วยนะครับ มาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองตัวนี้นะครับ ขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบ แอล สามสิบสอง ขนาดวัดจริง เอว สามสิบเอ็ด ยาวทั้งตัว สี่สิบเอ็ด ปลายขา เจ็ดจุดห้า ตัวนี้จะเป็นป้าย Red Tab Big E นะฮะ งาน Big E นี่มีไม่มากนะฮะ Made in China ราคากางเกงตัวนี้ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมรหัส ศูนย์หก ท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้นะครับ ติดต่อกับทางแอดมินเราขอดูรหัส ศูนย์หก ได้เลยนะฮะ ทางร้านเราจะขายเฉพาะรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นเดียวเท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะครับลูกค้าทุกคนเดี๋ยวมาดูสีด้านหลังกันนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้เป็นทรงขากระบอกตรงสวยๆอีกหนึ่งตัวเป็นป้ายหนังแท้นะครับ ติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ยินดีให้บริการ กางเกงตัวนี้จะเป็นสี Midnight Black นะฮะจะเป็นสีออกกลางคืนนะครับผมสวยนะครับ สวยเสมอตัว Red Tab เป็น Red Tab Big E นะฮะทุกคนจะเป็นงาน Big E Big E นี่มีไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับ งานปลายขาจะเป็นงานปลายขาเย็บแบบลูกโซ่เล็กครับผม เย็บแบบลูกโซ่เล็กเป็นงานปลายขาเดิมๆส่วนตะเข็บนะฮะ ตะเข็บจะเป็นตะเข็บริมโพ้งสี Midnight เหมือนกันนะครับ จะเป็นตะเข็บริมโพ้งสี Midnight เหมือนกัน ผมทวนให้อีกทีขนาดตามป้าย W สามสิบ L สามสิบสอง ขนาดวัดจริง เอว สามสิบเอ็ด ยาวทั้งตัว สี่สิบเอ็ด ปลายขาเจ็ด เจ็ด ปลายขา เจ็ดจุดห้า Made in China นะฮะ เป็น Red Tab Big E ราคา สองพันหนึ่งร้อย บาท รหัส ศูนย์หก ลูกค้าท่านไหนสนใจตัวนี้ก็สามารถกริ้งกลางกันเข้ามาขอดูกางเกงรหัส ศูนย์หก ได้เลยนะครับ ตรงไซส์ท่านไหนนะครับ ท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ก็ติดต่อเข้ามานะครับ ทางร้านของเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการนะครับ ลูกค้าอยากจะดูภาพนิ่งที่อยู่กับแสงธรรมชาติก็สามารถแจ้งแอดมินผมได้เลย หรืออยากจะดูกระเป๋าในซ้ายสกรีนฉลองร้อยปีไหม พวกป้ายเรดแบบต่างๆนะครับ อยู่ด้านในป้าย silver นะครับ ก็ขอดูได้เลยนะครับ บางท่านก็ มีคำถามกับเข้ามานะครับ ก็ลูกค้าบางท่านก็สอบถามเข้ามาว่าถ้าไม่สกรีนที่กระเป๋าเนี่ยเป็นรีวายแท้ไหมนะฮะ ก็ผมก็ขอตอบเลยนะครับ ว่าถ้าไม่สกรีนที่กระเป๋าก็คือว่าไม่ใช่รุ่นฉลองร้อยปีนั่นเองนะฮะคือที่เขาที่ที่เขาสกรีนกระเป๋าในซ้ายด้านหน้านะครับ เขาจะสกรีนรุ่นฉลองร้อยปีหรือร้อยห้าสิบปีหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่สกรีนก็คือไม่ใช่รุ่นฉลองนั่นเองนะฮะอย่างเช่นผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ตั้งแต่ผมขายกางเกงยีนมาเนี่ยนะงาน ยู เอส เอ ไม่เคยเจอสกรีนที่กระเป๋าแม้แต่ตัวเดียวนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามีน้อยมากนะ ถ้ากางเกงงาน ยู เอส เอ เนี่ยที่ถ้ามีสกรีนฉลองที่กระเป๋าด้านในซ้ายนะครับ กางเกงตัวนั้นมีหลักแสนขึ้นแน่นอนครับผมยังไม่เคยเจอเลยนะครับ ตั้งแต่ขายมานะครับ นี่คือยกตัวอย่างให้กันฟังกับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ยังสงสัยตรงนี้อยู่นะครับ คือถ้าไม่สกรีนที่กระเป๋าก็คือว่าไม่ใช่รุ่นฉลองร้อยปีนั่นเองนะครับ ลูกค้าทุกคน ท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ ขนาดตามป้าย W สามสิบ L สามสิบสอง ขนาดวัดจริง เอว สามสิบเอ็ด ยาวทั้งตัว สี่สิบเอ็ด ปลายขา เจ็ดจุดห้า เป็นงาน Red Tab Big E Made in China ราคา สองพันหนึ่งร้อย บาท รหัส ศูนย์หก นะครับ ติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ยินดีให้บริการขอบคุณครับ